อย่าลืมรักตัวเองนะ ทำตัวเองเนี่ยให้สว่างสว่างไว้ อย่าให้ไฟของเรามันดับ ถ้าไฟของเรามันสว่าง คนไกลๆเนี่ยเขาก็จะมองเห็นแสงสว่างของเรา แต่ถ้ามันดับ สิ่งมืดๆที่อยู่ใกล้ตัวเรา มันก็จะคอยกัดเราได้นะ งูพิษ สิงสาราสัตว์ต่างๆ ฉะนั้นอย่าให้เทียนของเรามันดับนะ รักตัวเองให้เยอะๆ ถ้าเรารักตัวเองมากพอนะ เราจะไม่เสียใจเลย การที่เราเสียใจ ทุกข์ใจ เหนื่อยใจ ก็เพราะเราไม่ได้รักตัวเองมากพอ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง อย่ารักใครจนทำให้ตัวเองเสียใจนะ เผื่อใจไว้บ้าง ใจของเรามันจะได้ชุ่มชื่น เราก็อย่าลืมเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับตัวของเราด้วยนะ พื้นที่ว่างในใจของเรา ถ้าใจของเราเนี่ยมันคอยว่างอยู่เนืองๆ มันก็จะไม่ทุกข์ ที่มันทุกข์เพราะมันไม่ว่าง ถ้ามันไม่ว่างมันก็จะเหนื่อย จริงไหม มันก็เลยมีเรื่องราวมากมายเต็มไปหมด สุดท้ายเราอยู่ไป เพื่อความไม่ว่าง มันก็เลยทำให้ใจของเราเนี่ยหมองมัวได้ง่าย อยู่กับปัญหาต่างๆ สิ่งที่กระทบมาในใจของเรา เขาเรียกว่าผัสสะนะ ผัสสะก็คือปัญหาภายนอกที่กระทบมาใจของเรา แล้วทำให้เราเกิดความรู้สึกชอบชังเฉยต่างๆ ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ทุกข์บ้าง ก็มาจากผัสสะกระทบเข้ามาในใจของเรา การที่เราจะรู้ทันผัสสะต่างๆนะ เราก็ต้องคอยสำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจของเราอยู่อย่างเนืองๆนะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เราปล่อยใจไปทางตาเยอะไหม เวลาเราดูอะไรเห็นอะไรนะ เห็นข่าวไม่ดี ใจเรารู้สึกอย่างไร ถ้ารู้สึกทุกข์เครียดนั่นแสดงว่าเรารับผัสสะทางตาเข้ามาแล้ว ทางตาก็คือเห็นแล้วรู้สึกชอบไม่ชอบ ถูกใจไม่ถูกใจ นั่นแหละผัสสะกระทบเข้ามาแล้ว เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ก็แค่เข้าใจมัน สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใครได้ทั้งหมด เราเห็นก็สอนใจตนเองว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง มนุษย์เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ แม้จะอยู่ในครอบครัวก็เป็นกรรมอย่างหนึ่ง กรรมในครอบครัว อยู่กับคนที่เรารักก็เป็นกรรมที่ต้องอยู่กับคนที่เรารัก กรรมมีทั้งกรรมดีและก็กรรมไม่ดีนะ ไม่ได้แปลว่ามีกรรมแล้วจะชีวิตจะไม่ดี กรรมมีทั้งอานิสงส์ในด้านดีด้วย ผัสสะก็มาจากทางหูบ้าง ได้ยินเสียงที่มันไม่ชอบใจรู้สึกอย่างไร ถ้าเราได้ยินแล้วกลับมาสอนใจตัวเองว่า อ๋อ เสียงนั้นก็ไม่เที่ยง มันแค่ลมปาก หายใจเข้า หายใจออก ใจของเราก็ไม่ทุกข์แล้ว ที่มันทุกข์เพราะมันไม่ทันต้นตอผัสสะ พอมันไม่ทัน มันก็เกิดความรู้สึกชอบชังเฉยตามมา เมื่อมันเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้น มันก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่นแล้วว่าทำไมต้องเกิดขึ้นแบบนี้ มันก็ฝังไว้ในใจ นี่คือเหตุผลหนึ่ง ทำไมเราต้องจำใครไว้อยู่ในใจอยู่เสมอๆ ก็เพราะมันปรุงแต่งไปแล้ว มันยึดมั่นอยู่ในใจแล้ว แต่ถ้าเราคอยรู้ทันมันก็จะดับเลย มีอีกวิธีหนึ่งการที่เราจะเอาใครสักคนออกจากใจเรา หรืออะไรที่ฝังใจนะ ก็คือการให้อภัย นึกถึงอะไรก็อภัยไปก่อน อ๋อ ขออภัยให้นะ ถ้ามันเคยทำอะไรไม่ดีกับเรา แล้วขอขมากรรมด้วย หากเคยทำกับใครไว้ ที่เราต้องเจอผลเช่นนี้ ทุกอย่างไม่บังเอิญนะ เราเคยทำเหตุไว้ เราจึงได้เจอขณะนี้ ตอนนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ กรรมยุติธรรมเสมอนะ เคยทำอะไรไว้เราก็จะเจอนะ ผลมันย่อมตามมาแน่นอน วันนี้เราทำดีมาก เราก็เจอสิ่งดีๆเข้ามา แต่บางครั้งการทำดีมากมาย แต่ทำไมต้องเจอแต่เรื่องไม่ดี นั่นแสดงว่ากรรมไม่ดีของเรามันเยอะกว่า ฉะนั้นเราก็ทำความดีต่อไป เดี๋ยววันหนึ่งความดีของเรามันก็จะประจักษ์แจ้ง เดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็คลี่คลาย ทุกๆปัญหาก็เหมือนกัน มันก็แค่ผัสสะกระทบเข้ามา ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วเราจะวางใจอย่างไร ก็กลับมาลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ถ้าอยากได้ขุมพลังที่ลึกกว่าเดิม ก็ทำสมาธิ เช้ากลางวันเย็น เมื่อมีสติมีกำลังมากขึ้น ก็นำมาสอนให้ใจของเรามีปัญญาขึ้น อ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ผัสสะ เมื่อเรารู้ทันผัสสะ ผัสสะก็ดับ เมื่อดับมันก็ไม่มีอะไรเลย มันก็เกิดดับเกิดดับ นี่แหละจิตเกิดดับนะ อยู่อย่างมีแสงสว่าง แล้วใจของเรานะก็จะมีแต่ความสว่าง ธรรมะขัดนิสัย สวัสดีครับ ธรรมะขัดนิสัย สวัสดีครับ